เรื่องละครดึกดำบรรพ์นี้ เจ้าพระยาเทเวศได้เดินทางไปยุโรป แล้วไปเห็นโอเปร่า แล้วก็กลับจากยุโรปมาก็มาเล่าถวาย สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศานุวัติวงศ์ ว่า อยากจะทำละคร ของไทย ให้เป็น ระบบแบบคล้ายๆฝรั่ง คือฝรั่งเนี่ยโอเปร่าเขาก็ร้องเองใช่ไหมนะส่วนใหญ่เขาจะเน้นที่นั่นแต่ละครไทยเนี่ยส่วนมากเราเน้นการรำ เพราะนั้นเมื่อ ได้รับคำปรึกษาแบบนี้ สมเด็จเจ้าฟ้าพระองค์ท่านก็ทรง คิด เรื่องแรกเลยคือเรื่องของการ ต้องทำบทก่อน ว่าจะทำบทอย่างไรจึงจะไม่ไปซ้ำกับละครในหรือละครนอก เพราะนั้นก็จะมีบทที่ทรง ปรับขึ้นจากละครในบ้างละครนอกบ้างแล้วมาปรับให้เป็นละครดึกดำบรรพ์ อันนี้คือเรื่องสำคัญเรื่องทำบท อย่างที่สองคือ ผู้แสดงละคร ต้องมาฝึกร้อง รำเฉยๆแล้วก็ต้องร้องเองด้วย อันนี้มีความแตกต่างแหละนะครับ แล้วก็ เวลาที่ท่านจะทรง พระนิพนธ์บทละครเนี่ยท่านดูตัวแสดง ท่านดูตัวแสดงไม่ใช่พระนิพนธ์ขึ้นมาเฉยๆ ดูแสดงว่า คราวนี้ มีผู้แสดงเป็น ใครที่รำดีรำสวยร้องดีอะไรเงี้ย ก็ทำบทให้เป็นไปตาม คนที่เป็นนักแสดง แม้แต่แต่งหน้า พระองค์ท่านก็ทรง แต่งให้ด้วยว่าคนนี้แต่งหน้าแล้วน่าจะเป็นแบบนี้แบบนี้นะฮะอันนี้ทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยคือคำบอกเล่าของ หม่อมเจ้ากาลนิกาจิตรพงศ์ซึ่งเป็นพระธิดาของท่านนะครับว่าท่านพิถีพิถันมาก อันนี้คือละคร แล้วก็การแต่งเครื่องแสดงก็ต้องแต่งยืนเครื่องแบบละครในนี่แหละนะครับแต่ก็ดัดแปลงบางทีก็ใช้แขนสั้นบ้างแขนยาวบ้างก็แล้วแต่แต่ว่ายังคงต้องแต่งคำว่ายืนเครื่องคำว่ายืนเครื่องเป็นภาษาของทางนาฏศิลป์คือแต่งแบบพระนางที่ ใส่ชฎามงกุฎแบบนี้นะครับ ทีนี้เมื่อละครเป็นแบบนี้ ดนตรี ก็ทรงคิดใหม่ วงดนตรีทั่วๆไป มีลักษณะอยู่อย่างหนึ่งว่าจริงๆแล้ว ที่วังคลองเตยเนี่ยเท่าที่ผมได้เข้าไปทำงานแล้วไปถวายงานอยู่ที่วังคลองเตย ตั้งแต่ถวายสอนหม่อมเจ้าหญิงกาลนิกากับ หม่อมราชวงศ์สองท่านคือ หม่อมราชวงศ์จักรรถกับหม่อมราชวงศ์เอมจิตรพงศ์เนี่ยนะครับ เรารู้เลยว่าที่วังนี้ มีดนตรี ที่ใช้ร่วมกับ วงดนตรี ของ วังบางลม คือท่านโปรดใช้วงของพระยาโกศล เพราะฉะนั้นเพลงก็จะต้อง ออกมาในนุ่มนวล แล้วจริงๆแล้วโปรดที่จะ ได้สำเนียงเพลงที่ออกเสียงต่ำๆโทนสูงไม่เอา ดังๆไม่เอาไม่โปรด เพราะฉะนั้นก็ จะทำวงดนตรีขึ้นใหม่ความจริงไม่ได้สร้างใหม่นะแต่ว่าจัดระเบียบวงขึ้นใหม่ ก็จะมี เอาเริ่มต้นจากขลุ่ยอย่างเงี้ยธรรมดามีขลุ่ยเราเดียว ตอนนี้ก็จะมีขลุ่ยอู้เข้ามาให้มีเสียงแต่ไม่ใช้ขลุ่ยหลิบนะครับใช้ขลุ่ยอู้ พอถึงระนาด นะทุ้มค้องนะก็ใช้3อย่าง แล้วระนาดก็ให้ตีไม้นวมอย่างเดียวห้ามตีไม้แข็งเด็ดขาดนะครับตัดค้องเล็กออกไป พอถึงระนาดเอกเหล็กระนาดทุ้มเหล็ก ท่านก็โปรดที่จะใช้ระนาดทุ้มเหล็กเพื่อให้ดังเสียงเหมือนระฆัง ของฝรั่งเขา แล้วที่สำคัญที่สุดคือโปรดที่จะใช้หุย7ใบ7เสียง หุย7ใบ7เสียงนี่สันนิษฐานเอาเองตามความคิดของผมเองนะฮะว่า คิดว่าในสมัยนั้นน่ะ ได้มีการติดต่อประสานกับ ทางด้านอินโดนีเซียทางชวาแล้วเราเห็นว่าชวาเขามีมง ดัง เขามีมงเยอะเลย แล้วพอ ต้องพระประสงค์ที่จะให้มงเนี่ยมาทำให้เกิดความ ครึ้ม พอหมดประโยคเพลงทีก็ทำเสียงนั้นพอดีมันก็จะเป็นสิ่งที่ ออกมา ดนตรีเนี่ยจะมีลักษณะออกมาอีกแบบหนึ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมี ทุกอย่างเนี่ยทุ่มไปหมดแล้ว นะปี่นี่ไม่เอาเด็ดขาดใช้ขลุ่ยอย่างที่ผมบอกแล้ว ตะโพน ก็คงยังใช้อยู่ แล้วกลองทัดไม่ใช้แล้วดังเกินไป ก็เลยปรับเอากลองทัดทำเป็น กลองตะโพน ปัจจุบันนี้บางคนเรียกกลองเสิร์ชอะไรเงี้ยนะฮะแต่จริงๆก็คือเรียกว่ากลองตะโพนคือทำเอาตะโพนนี่แหละมาทำเป็นกลองสองใบไม่มีขาตั้งแล้วก็ตั้งตีแบบกลองทัดนะเรียกว่ากลองตะโพนนะครับแล้วก็จากนั้นมา สิ่งที่แปลกอีกอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นที่มาของวงดนตรีของปี่พาทย์ไม้นวมของกรมศิลปากรคือท่านโปรดให้มีซออู้ใส่ไปด้วย ก็เลยมีซออู้ไปอีกหนึ่งคันอยู่ในวงนี้นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นแล้วก็ มีกลองแขกเอามาใช้ เพราะว่าตะโพนกลองนี่เฉยเพลงธรรมดาจะใช้อย่างอื่นก็ให้โปรดให้ใช้กลองแขกนะครับก็มีเสริมเข้ามา ส่วนกรับธรรมดาก็เคยปี่พาทย์เราใช้กรับไม้ก็ให้ใช้กรับพวงดังมันซอฟลงไปมันเบาลงไปนะแล้วดังแล้วเพราะ ก็เป็นวงดนตรีใหม่ซึ่ง รูปแบบก็จะบอกว่าเอ๊ะรูปแบบนี้จะเรียกว่าอะไรดี ปรากฏว่าละคร ชนิดเนี้ย ต้องไปเล่น จัดแสดงไม่ใช่ว่าคำว่าต้องแต่จัดแสดงที่ โรงละครที่บ้านหม้อ ที่วังบ้านหม้อของเจ้าพระยาเทเวศโรงละครนี้ มีใครตั้งแต่ต้นมาก็ไม่ทราบเราก็ให้ชื่อไว้ว่าโรงละครดึกดำบรรพ์ เพราะฉะนั้นทั้งละครทั้งดนตรีที่เข้าไป แสดงใน โรงละครนี้ จึงกลายทั้งหมดเป็นดึกดำบรรพ์หมด ปี่พาทย์ก็เป็นปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์ละครก็ละครดึกดำบรรพ์โดยโรงละครก็ชื่อดึกดำบรรพ์โรงละครดึกดำบรรพ์ ต่อไปขอพูดถึงความละเอียดอ่อน แล้วก็การที่จะเข้าใจว่าละครดึกดำบรรพ์หรือปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์มีความต่าง กันอย่างไรกับละครทั่วๆไปหรือปี่พาทย์ทั่วไป พูดถึงละครก่อนนอกจากจะ ร้องเองรำเองแล้วแต่งตัวยืนเครื่องแล้วนะครับ ท่าทาง และบทพูดต่างๆบทเจนจาต่างๆ ตัวละครต้องแม่นยำและโต้ตอบ เคยดูแบบเดียวกับเขาเล่น ดนตรีหรือเป็นละครเพลงอะไรของฝรั่งเขามาเขาจะโต้ตอบกันเป็นแต่ด้วยพร้อมทั้งการบทพูดก็ดีบทร้องก็ดีดนตรีก็ดีเขาจะโต้ตอบกันลิงก์กันไปเลยไม่ต้องหยุดเพราะไม่ต้องการนักร้องมาช่วยเหลือเพราะนั้นเขาจะซ้อม อย่างเงี้ย ยากตรงนี้คือต้องจำให้แม่นแล้วต้องไทมิ่งต่างๆต้องต่อกันพอดีอันนี้คือลักษณะที่ เลียนแบบฝรั่งเขาแน่นอนเพราะว่า พูดไป แล้วก็มีร้อง มีดนตรี จะคล้องจองกันไปหมดเลยจะลิงก์กันไปหมดเลยนะครับอันนี้คือส่วนที่มีความแปลกแล้วก็ท่าทางก็ดีนะครับ การ ที่จะใช้สำหรับที่จะ รำก็ไม่รำแบบเดียวละครในมากนัก แล้วก็ไม่พูดมากนักก็ผสมผสานพอสมควรรำบ้างเล็กน้อยแล้วก็พูดบ้างร้องบ้างนะครับอันนี้คือความ แตกต่าง สำหรับดนตรีนั้น ไม่มีใครพูดกันเรื่องนี้ ผู้ที่มีบทบาทดนตรีที่อยู่เบื้องหลังและไม่มีใครกล่าวถึงคือ พระภิกษุรูปหนึ่งซึ่งท่านจำวัดอยู่ที่วัดตองปุ ปัจจุบันนี้คือวัดชนะสงคราม ท่านเป็น ได้รับยศเป็นพระประดิษฐ์ แต่เราเรียกกันว่าพระประดิษฐ์ตาด แต่ในเวลาพรรษา3 เดือนจะจำวัดอยู่ที่ วัดตองปุ แต่อีก9 เดือนนั้น ที่วังสร้างกุฏิให้ และเข้าไปพำนักอยู่ที่วังคลองเตย นี่เป็นคำบอกเล่าของ หม่อมเจ้าหญิงกัลนิกาจิตรพงศ์ ว่าก็มีการสนทนากันเรื่องดนตรีแหละว่างั้นเถอะนะครับ เพราะนั้นเพลงทุกเพลง ที่ส่ง จะเป็นเพลงที่ ไม่ใช่เพลงเก่าทั้งหมด และไม่ใช่ใหม่ทั้งหมด ก็มีเก่า แล้วก็มีปรับปรุง หรือทำทางเปลี่ยน ให้เป็นแบบใหม่ซึ่งไม่ซ้ำกับละครในและละครนอก และจากนั้นเราเรียกกันว่าบันไดเชื่อมโยง คือจากเพลงหนึ่งไปอีกเพลงหนึ่ง จะมีการ ทำทำนองดนตรี เพื่อ ให้เข้าไปหาเพลงต่อไป ไปรับกับเพลงต่อไปที่ให้นักร้องไม่ต้องหาเสียงเองดนตรีส่งไปให้นักร้องจะสามารถร้องได้เลยอันนี้เป็นความลุ่มลึกในการบรรเลงและการแสดงมาก คนที่ไม่เข้าใจเข้าไปบรรเลงแล้วเนี่ย ส่งเพลงให้นักร้องหรือนักแสดงที่เขาร้องเองร้องเนี่ยแล้วจากนั้นมา พอถึงเพลงต่อไปก็ส่งเพลงแบบที่เราส่งร้องทั่วๆไปเนี่ยเล่นไม่ได้นะ มันต้องมีการรับจากเพลงหนึ่ง แล้วก็เชื่อมโยงต่อไปให้อีกเพลงหนึ่งอย่างนี้เรียกว่าทำสะพานเชื่อมไปเนี่ยเป็นวิธีการของปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์นะครับแล้วเพลงก็ไม่ใช่เก่าทั้งหมดและไม่ใช่ใหม่ทั้งหมดก็มีใหม่เกิดขึ้นแล้วก็ มีเก่าอยู่ด้วยนะครับถ้าเป็นของเก่า ก็มีทำเป็นทางเปลี่ยน แล้วก็มีความแปลกขึ้นอย่างนึงมีร้องประสานเสียงด้วย ธรรมดาร้องเพลงไทยไม่ประสานเสียง แต่ละครดึกดำบรรพ์มีร้องประสานเสียงผู้ชายผู้หญิงประสานแต่ประสานแบบไทย ผู้ชายร้องเสียงต่ำผู้หญิงร้องเสียงสูงผู้หญิงร้องเสียงต่ำผู้ชายร้องเสียงสูงสลับกันเนี้ยนะฮะประสานแบบไทยซึ่ง ไม่เคย มีมาก่อนในเพลงไทยเพราะเพลงไทยร้องเดี่ยวหรือร้องหมู่ก็ร้องเสียงเดี่ยวเสียงตรงๆกันแต่ในดึกดำบรรพ์จะมีการร้องบางเพลงประสานด้วยนะครับ แล้วนอกจากนั้นแล้วเนี่ย โปรดที่จะเอา สิ่งที่เป็นพื้นบ้าน เข้าไปอยู่ในละครด้วย เช่นสมมติว่าเป็นเพลงปรบไก่ชาชาชัดชาให้ก็เข้าไปอยู่ในการแสดงละครซึ่งไปเป็นสร้อยของอะไรสักหน่อยนึงก็ได้ แล้วที่ผมค่อนข้างภูมิใจมากเลยเนี่ยคือ สารพันยะ สารพันยะที่ใครๆรู้จักเนี่ยสวดสารพันยะเนี่ยองค์ใดพระสัมพุทธเนี่ยนะฮะทำนองเนี้ย ท่าน ส่งไว้เป็น เหมือนกับเป็นบล็อกๆเลย สี่เที่ยวไม่ซ้ำเลย คือ สวดสารพันยะ และรับด้วยดนตรีสวดสารพันยะและรับด้วยดนตรีเนี่ยสี่แบบไม่ซ้ำเลยผมถือว่าอันนี้เป็น มาตรฐาน เกิดมาตรฐานในเชิงการทำสารพันยะแบบเดียวกับที่ ที่เราทำแล้ว ตอนแรกมันไม่ต่างคนต่างทำสารพันยะ ของพระท่านก็มีของท่านทางของทางไหนทางไหนก็มีแล้วแต่ว่าของวังนี้ทำแล้วในละครนี้เป็นต้นแบบในการที่ใช้ของกรมศิลปากรต่อมานะกรมศิลปากรมาเรียนที่นี่แล้วก็นำไปใช้อันนี้คือมีความภาคภูมิใจมากว่าเราได้สืบทอด เพลงทำนองที่เป็น เรื่องก็ให้ความศรัทธา ได้ดีมากเลย อีกแบบหนึ่งก็คือ แม้แต่ ระบำของเด็กๆนะฮะ ระบำบอกว่า ไปเที่ยวไหนมานะฮะแม่งูเงี้ยนะฮะไปกินน้ำบ่อหินบินไปก็บินมาเนี่ยท่านก็เอามาใช้ ในละครจนได้นะครับนะ แล้วก็ ชื่อเพลงก็ตั้งชื่อ ไม่เปลี่ยนบางเพลงเก่าก็ตั้งชื่อเก่าๆซึ่งบางทีเรา ออก เห็นเพลงแล้วเราตีไม่ได้เราเล่นไม่ได้ต้องถามครูอาจารย์ว่าเพลงอะไรเนี่ยพอร้องว่าอ๋อเพลงนี้เองเราก็จะเข้าใจ อันนี้คือ บรรดาจะเรียกว่าอะไรจะเรียกเอกลักษณ์หรืออัตลักษณ์ต่างๆหรือจะเรียกว่าสิ่งที่มันไม่เหมือนกับละครอื่นๆเนี่ยดนตรีกับเพลงที่เล่นเนี่ยไม่เหมือนกับเพลงอื่นๆก็ด้วยเหตุนี้เพราะฉะนั้นจะไม่มีในปี่พาทย์ทั่วไป จะไม่มีในวงดนตรีอื่นๆแต่มีเฉพาะวงดนตรี ดึกดำบรรพ์เท่านั้นแล้วก็ดึกดำบรรพ์นี้ก็ส่วนใหญ่ก็ใช้ประกอบกับการแสดงละครดึกดำบรรพ์เท่านั้นด้วยไม่ได้ใช้ในส่วนอื่นยกเว้นในกรณีที่จะมีการแสดงละครดึกดำบรรพ์ก็มีวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์บรรเลงก่อน นะครับเพื่อว่าจะได้ ให้แขกเขาได้ไม่ดูว่างๆก็บรรเลงเหมือนต้องมีการโหมโรงอาจารย์ถ้าจำตรีตราโมกก็ทำเพลงโหมโรงขับไม้บันดอกขึ้นมาฟังแล้วมันครึมๆอันนี้เกิดที่หลังแต่ถือว่าเป็นการสืบสาน และทำออกมาเล่นดึกดำบรรพ์เพราะมันเสียงมันลงไม่กี่เสียงแต่ว่าพอใช้ของหุยมีระนาดทุ้มเหล็กด้วยมีอะไรๆซออู้ใส่เข้าไปด้วย เป็นเพลงที่ขับไม้บันดอสองชั้นก็ดีอยู่แล้วพอเป็นขับไม้บันดอสามชั้นที่เป็นโหมโรงก็ยิ่งไพเราะแล้วก็ครึ้มดีด้วยนะครับอันนี้เป็นความแตกต่างแล้วก็ของปี่พาทย์อื่นๆนะครับ อีกเรื่องนึงที่เรื่องสำคัญของดนตรีคือว่า เป็นเอกลักษณ์ของละครดึกดำบรรพ์ที่ท้ายเรื่อง จะต้องมีระบำชุดหนึ่งเพื่อถวายพระพร พระเจ้าอยู่หัวในสมัยนั้นนะครับท่านจะถวายพระพรรัชกาลใดก็แล้วแต่แต่ท้ายเรื่องท่านต้องถวายพระพร นะครับที่วังนี้ถือมาก แล้วการถวายพระพรของท่านเนี่ย ท่านก็ไม่ได้ทำแบบที่เราทำถวายพระพรปัจจุบันนี้ทำถวายพระพรเราก็ทำเพลงโปรกไก่หนึ่งเพลง เพลงสองไม้หนึ่งเพลงออกเพลงหน้าพาทย์ก็ถวายพระพรนะถ้าเผื่อมีการแสดงก็ว่าไปแต่ของท่านนั้นนำเอาเพลงเรื่อง ขออธิบายเพลงเรื่องหน่อยเพลงเรื่องคือเพลงหลายๆเพลงที่นำมาบรรเลงติดต่อกัน แล้วก็ผูกไว้เป็นเรื่อง ชื่อเรื่องคือเพลงแรกของเรื่องจะเป็นชื่อเรื่อง แล้วก็ต่อด้วยสองไม้และเพลงเร็วลงท้ายด้วยเพลงลานั่นคือเป็นโครงสร้างของเพลงเรื่อง นะครับ มีหลายแบบเพลงเรื่องแต่ขออธิบายแค่นี้นี่คือเพลงเรื่องแบบหนึ่งที่ท่านทรงนำเอามาใช้ ท่านตัดตอนเอามาใช้แล้วก็มาทำทางร้องใส่เข้าไปในเพลงเรื่อง ร้องและบรรเลงไปด้วยกัน จะว่า คลอก็ไม่ใช่ เคล้าก็ไม่เชิงแต่ว่า ร้องก็ร้องเครื่องก็เครื่องนะครับแต่ คลอกันไป ถ้าเคล้านี่มันคนละเรื่องเดียวกันแต่ว่าคลอมันก็ต้องใช้คลอให้สนิทกันนักร้องแต่นี่ไม่ใช่เครื่องทางทำนองดนตรีก็ดนตรีร้องก็ร้องแต่ไปด้วยกันแต่เป็นเพลงเดียวกันนะ ใช้อย่างเงี้ย แล้วจบลง ได้ความไพเราะยกตัวอย่างเช่น ชื่อว่าระบำพัทธวิสัยเงี้ยนะครับเอาเพลงเรื่องมาแล้วลงท้ายด้วยเหมราชแล้วลงเฮเฮเฮเนี่ยเพราะมากซึ่ง ทุกเรื่องมีแม้แต่เพลง สรรเสริญพระบารมี ท่านก็นำมาใส่ไว้ท้ายเรื่องแต่ร้องไม่เหมือนปัจจุบันนะร้องเหมือนในสมัยก่อนนั้นสมัยรัชกาลที่5ที่6ท่านใช้อยู่นะครับ ก็มาใช้ บทร้องบทที่ใช้อยู่แรกๆก็ยังคงใช้อยู่ถ้าเล่นละครดึกดำบรรพ์จะร้องเพลงสรรเสริญต้องร้องแบบนั้นตามบทของท่าน ท่านอาจารย์มนตรีท่านเคยเล่าให้ผมฟังว่า ท่านได้รับ การศึกษาเรื่องของดึกดำบรรพ์เนี่ย ถือว่าเป็นครูโดยเฉพาะระบำดาวดึงส์เราจะไม่คิดเลยใช่ไหมว่าระบำดาวดึงส์เนี่ย เอ้ยคงไม่คิดว่าเอ้ยนี่ระบำดาวดึงส์นี่อยู่ในดึกดำบรรพ์นะ อยู่ในเรื่องสังทองนะ ตอนกล่าวถึงพระอินทร์นะ แล้วระบำดาวดึงส์นี้ไม่มีเนื้อร้องอะไร ที่ ผู้แสดงรำได้เลยเพราะเป็นบทของ ความหมายของสถาปนิก คือเป็นราชยานเวชยันต์อย่างเงี้ยนะฮะเป็น วิมานของท่านเป็นราชรถของท่านแต่ นักผู้ที่เชี่ยวชาญทางด้านการแสดงทำท่าทางออกมาเพราะมากดนตรีทำเพลงเพราะมากแต่ชื่อเพลงดนตรี ฟังแล้วงงมากชื่อเพลงตะเข่งเจ้าเส้น เอาแขกๆนี่มาใช้ แล้วท่ารำก็จะมีค่าเหมือนกับตบอกก็ตอนที่เป็นแขกด้วยนะฮะ ท่านมายังไงอ่ะท่านมากันได้เลยนะทั้งเพลงทั้งการแสดงมา และงดงามปัจจุบันนี้ถ้าเบิกกล่าวถึงระบำดาวดึงส์ถ้าใครไม่รู้จักในเชิงนี้ก็แสดงว่าไม่รู้จักนาฏศิลป์และดนตรีไทยเลยต้องรู้จักแน่นะฮะเพราะนั้น เพราะมากแล้วสวยมากด้วยแล้วไม่จำเป็นต้องไปตีท่า ไม่มีการตีท่าตามบทเพราะว่าตีท่าไม่ออกแอกงอนอ่อนละทวยจะไปตีไงล่ะชื่อ ของสถาปัตย์ นะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่ถ้าเราเรียนแล้วจะบอกว่าใน ดึกดำบรรพ์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นบทของท่านไม่ว่าจะเป็นเพลงไม่ว่าจะเป็นการแสดง มีความลุ่มลึกในการที่จะค้นหาต่อไปว่า ท่านสร้างขึ้นได้อย่างไร ในขณะที่ท่านไม่เคยไปเมืองนอก ในขณะที่พระรูปหนึ่งเป็น นักดนตรีผู้พระทัยท่านเป็นสนทนาธรรมแล้วทำเพลงต่างๆเนี่ยออกมาได้เพราะขนาดนั้น นักแสดงนักร้อง ได้ชื่อว่าเป็นนักร้องระดับปรมาจารย์หรือว่า ผู้ที่มีชื่อเสียงมากๆเลยนะคิดท่ารำ ก็ชั้นเยี่ยมร้องก็ชั้นเยี่ยมเพราะฉะนั้น ตรงนี้ มันเป็นข้อบ่งบอกอย่างหนึ่งว่าถ้าศึกษาจริงๆลึกซึ้งเนี่ย เวลาทำงานการศิลปวัฒนธรรมเนี่ยโบราณทำด้วยความละเอียดลึกซึ้ง และออกมาแล้วเนี่ยถ้าศึกษาจริงๆถึงจะเข้าใจ ถ้าไม่ศึกษาดูแล้วก็เอ้ยไม่เห็นจะอะไรเลย ง่วงนอนฟังแล้ว เสียงดึงดำดึงดำเนื้ออะไรง่วงนอนแต่เขาไม่เข้าใจไงถ้าเข้าใจแล้วศึกษาไปแล้วจะรู้เลยว่าอ๋อ นี่รวบรวมหมดเลยนะ ที่ว่าเนี่ยนะพระพิธีมีส่วนหนึ่งใช่ไหม เพลงชาวบ้านก็ส่วนหนึ่งใช่ไหมการแสดงของชาวบ้านก็มีคืออะไรที่นำเอาสิ่งต่างๆที่ชีวิตของคนไทยมาใช้เนี่ยท่านเอามาใส่แต่ไม่ได้ใส่เรื่องเดียวนะใส่เรื่องนั้นอย่างเรื่องนี้อย่างเรื่องโน้นอย่างนึง เหมือนกับปรุงไว้อะ เหมือนกับปรุงไว้ให้เราได้ ลองชิมหลายๆหลายๆอย่างต้อง ได้หลายๆเรื่องถึงจะพอเข้าใจทุกอย่างนะแต่ถ้าเรื่องเดียวอาจจะได้น้อยแต่ถ้าเกิดว่าสังทองนี่ก็จะได้เรื่องที่ว่าระบำดาวดึงเลย ถ้าเป็นเรื่องคาวีก็จะได้เรื่อง อะไรล่ะสารพันยะเลยอย่างนี้เป็นต้นนะครับวังคลองเตยเนี่ยในสมัยหนึ่งเนี่ยท่านเปิดเรียนเป็นนักเรียนวันเสาร์วันอาทิตย์เพื่อให้เด็กๆเนี่ยไปเรียนแล้วก็จะมีการจัดแสดงในวันที่ 28 เมษายนซึ่งเป็นประจำของทุกปีถือว่าเป็นวันนฤทธิ์เรียกว่าวันนฤทธิ์นะครับแล้ว ที่วังเตยเนี่ยได้สร้างเป็น เขาเรียกอะไรมูลนิธิ แล้วก็ให้ทุนแก่นักเรียนนักศึกษาของนาฏศิลป์ของสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ของจุฬาของราชมงคลและหลายๆที่ที่ให้การศึกษาทางด้านดนตรีนาฏศิลป์เป็นวิชาเอก ท่านจะประทานมาตั้งเป็น30 กว่าปีแล้วนะครับแล้วก็ จะต้องจัดให้มีละครดึกดำบรรพ์ เรื่องหนึ่งนะฮะบางทีก็เต็มเรื่องบางทีก็ฉากสองฉากจะมีอยู่ทุกปีจนกระทั่งนี่แหละ ท่าน ท่านหญิงท่านสิ้นแล้วเนี่ยนะครับจากนั้นมาก็ค่อยๆถอยลงไปตอนนี้ก็ไม่ได้เปิดโรงเรียน แต่ขณะที่มีโรงเรียนอยู่เนี่ยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นะครับต้องยกความดีให้กับสถาบันนี้ ก็ ไปขอประทาน นะครับขอประทานจาก ที่วังเตยมา เป็นรายการหนึ่งวันสถาปนาวันที่ 26 มีนาของทุกปี จะมีการแสดงละครและดนตรีปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์เนี่ย หนึ่งอย่าง นะครับ